หม่อมราชวงศ์จิราธิคมกิติยากรได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เล่าถึงสถานการณ์ที่มีคนไทยร่วมมือกับฝรั่งจะล้มล้างสถาบันทั้งอ้างอิงถึงการไปเยอรมนีซึ่งมีข้อเท็จจริงที่ประชาชนจะต้องรับรู้ร่วมกันว่าที่พวกฝรั่งออสเตรเลียร่วมมือกับพวกคอยล้มล้างสถาบันพูดว่ารัชกาลที่สิบเอาแต่ไปอยู่เยอรมันและใส่ร้ายพระองค์หลายเรื่องโดยไม่รู้เบื้องหลังความจริงมีพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าการที่ท่านไปอยู่เยอรมันบ่อยในช่วงก่อนเพราะพระองค์ท่านเข้ามาสังคายนาพวกกลางและโกงกินในวังและพวกที่ถูกลงโทษมีความเจ็บแค้นอาจคิดลอบปลงพระชนจึงต้องป้องกันไว้ก่อนโดยเฉพาะเรื่องอาหารคนจำนวนมากไม่รู้ว่ารัชกาลที่สิบท่านทรงงานอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรและท่านมีดุลพินิจที่ดีมากและทีมงานที่ท่านเลือกก็เป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพสูงขยันอดทนและมีดุลพินิจที่ดีมากด้วยเช่นกันเราเคยทำงานบริษัทหนึ่งและถูกส่งตัวไปช่วยงานที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พวกเรายังแอบทึ่งเลยที่พระองค์ท่านคอมเมนต์ติดหลายเรื่องด้วยลายพระหัตถ์ของท่านเองอย่างรอบคอบแถมซ้ำที่ดินใจกลางเมืองหลายแห่งที่เหลืออยู่นั้นทางเอกชนบางรายจ้องจะประมูลเข้าไปเช่าทำธุรกิจแต่เมื่อท่านขึ้นของราชกลับเอาที่ดินพรามแอเรียใจกลางเมืองหลายแห่งมาทำประโยชน์สาธารณะเช่นสนามม้านางเลิ้งสามร้อยกว่าไร่พวกเค เคยจ้องจะมาเช่าไปทำธุรกิจใหญ่โตแต่ตอนนี้รัชกาลที่สิบทรงประทานให้ทำเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ให้ชาวกทมเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซึ่งมีขนาดเกือบเท่าสวนลุมที่ดินแถวพลับพลาติดคลองลาดพร้าวจำนวนแปดสิบไร่พวกเราเคยได้รับมอบหมายให้ช่วยศึกษาดูว่าควรจะนำมาทำโครงการอะไรดีแต่พอท่านทรงขึ้นครองราชย์ทรงตัดสินใจยกที่ดินทำเลทองนี้ให้กับกองทัพบกเพื่อทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าไปเลยแล้วที่ชาวบ้านเคยบ่นว่าทรงเอาคืนที่ดินสวนสัตว์ดุสิตแล้วจัดที่ดินใหม่ให้ไปอยู่ชานเมืองแต่เราหารู้ไหมว่ากำลังทรงดำริให้มีโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลในที่ดินตรงนี้แทนเพราะโรงพยาบาลในใจกลางเมืองกทมไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนเราลองคิดดูสิว่าระหว่างโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นต่อราษฎรที่หนาแน่นในใจกลางเมืองกับสวนสัตว์ที่จำเจอะไรจะมีประโยชน์กว่ากันส่วนการเรียนรู้ของเด็กๆที่ต้องการไปสวนสัตว์เราสามารถเดินทางออกไปชานเมืองอีกหน่อยเดียวจะรื่นรมกว่าไหมส่วนการปรับปรุงพื้นที่พระราชวังสวนจิตรลดาที่หลายคนบอกว่า ทรงสั่งให้เคลียร์พื้นที่ทดลองโครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าไปหมดเลย แต่เราลองคิดดูสิว่าโครงการเหล่านั้นพระชนกท่านทรงทำสำเร็จแล้วและได้ส่งต่อผลการทดลองออกไปสอนชาวบ้านตามสถานที่จริงแล้วทั่วประเทศและมีการต่อยอดการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ออกไปอย่างกว้างขวางแล้วเรายังจะเก็บพื้นที่ในวังให้เป็นแบบนี้เพียงแค่ให้เป็นที่ระลึกเท่านั้นหรือในเมื่อการทดลองสำเร็จไปหมดแล้วทำไมเราไม่เอามาปรับปรุงเพื่อดูว่าควรจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อไปหรืออย่างน้อยก็ควรปรับให้กลับมาเป็นพระราชวังที่ดูดีอีกครั้งและพวกคนในวังที่ทุจริตจะได้ถูกถอดถอนออกไปด้วยเลยพระองค์ท่านมีความกล้าหาญที่จะปราบทุจริตและกล้าที่จะสะสางและมีความหนักแน่นต่อคำใส่ร้ายนินทาเท่าที่ได้ประสบมาจะเห็นได้ว่ากษัตริย์องค์นี้มีดุลพินิจที่ดีมากและไม่ได้ทรงเห็นแก่ตัวอย่างที่หลายคนนินทาเลยการที่ทรงมีความกล้าหาญที่จะออกมาจัดการทรัพย์สมบัติที่เป็นมรดกตกทอดของบูรพกษัตริย์ไทยมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยแต่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมและความใจกว้างของพระองค์ท่านมากกว่าที่ยินดีเอาที่ดินทรัพย์มรดกของพระองค์ท่านหลายหมื่นล้านและทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยอย่างใจกว้างมาก หากเราไม่มีอคติและมีใจเป็นกลางเราจะเห็นอะไรดีๆมากมายที่บูรพกษัตริย์ไทยได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนแต่ถ้าเราหูเบาฟังความข้างเดียวและถูกปลูกฝังชุดความคิดที่มีอคติเข้าข้างตัวเราเราจะตกอยู่ในห้วงแห่งความเกลียดชังก้าวร้าวทำตัวเป็นสารที่ต้องการตัดสินผู้อื่นอย่างเมามันและตกเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีต่อความมั่นคงของชาติอย่างน่าเสียใจ